สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาลาน้องนะครับ ก็คือน้องอ๋อม อรรคพันธ์ ก็ถือว่าเป็นน้องที่รักคนหนึ่งเลยในวงการบันเทิง เพราะว่ารู้จักกันมาเนี่ยร่วมเกือบ 20 ปีนะครับ ที่ได้รู้จักน้องแล้วก็ต้องบอกว่า เป็นคนที่ น่ารักอัธยาศัยดีนิสัยดีมีเสียงหัวเราะนะครับ และรวมไปถึงตัวโก้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความผูกพันค่อนข้างมากมายนะครับ ในช่วงประมาณ 6 ปีที่ผ่านมา เพราะว่าเราได้ทำธุรกิจสบู่ด้วยกันนะครับ สบู่เนี่ยก็จะชื่อว่าสบู่โอเนะซึ่งเป็นชื่อของอ๋อมเนี่ยผันกลับหน้ากลับหลังกันนี่แหละ แล้วก็โอ้ก็แบบเหมือนจะขอเป็นเบื้องหลังที่จะคอย support ทางด้านของเรื่องผลิตภัณฑ์ แต่ตัวน้องก็จะเป็นเบื้องหน้าเจ้าของแบรนด์ แล้วก็น้องคนน่ารักมากทำงานด้วยน่ารักนิสัยดี เราไปเจอตัวแทนเราบินไปมาลดีฟด้วยกันไปเที่ยวไปแบบ คือมันมีความสุขอะช่วงเวลาที่อยู่กับอ๋อมคืออ๋อมเป็นคนน่ารัก จนเราได้ข่าวเมื่อ 2 ปีที่แล้วว่าอ๋อมไม่สบาย เราก็ยังรู้สึกเลยว่ามันแบบ แบบมันก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่า ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนก็เป็นน้องมะกันเยอะ แล้วก็มันมีทางรักษา มันมีทางออกที่ดี แล้วก็จนเราก็แบบได้ข่าวว่าอ๋อมดีขึ้นเราก็ดีใจนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าอ๋อมมีอาการทรุดลงอีกรอบนึง แต่ก็ เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าอยากให้น้องอ่ะคือมีสภาพจิตใจที่แบบ ไม่เครียด เพราะว่า ต้องบอกว่า ตอนเป็นน้องมะเนี่ยมันต้องห้ามเครียดห้ามซีเรียสนะครับ แล้วน้องก็เป็นคนที่ จริงจังกับชีวิตด้วย แล้วเป็นคนที่ใส่ใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ผลงานเอ่ยหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดี เป็นนักแสดงที่ดี คือวันนี้มันมาพร้อมกับความแบบเสียใจ ความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใจหายอ่ะ เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราเปิดฟีดมาปุ๊บเฮ้ย RIP อ๋อม อรรคพันธ์เฮ้ยตกใจเลยมันไม่ใช่อย่างนี้สิ มันเป็นไปไม่ได้ แต่สุดท้ายแล้วก็คือว่า เทวดายังไงก็ต้องกลับสวรรค์นะครับ ก็คือขอให้น้องเนี่ยเดินทางสู่สัมปรายภพสู่ภพภูมิที่ดี แล้วก็มีความสุขนะครับ ใน ชีวิตเบื้องหน้าต่อไป ตัวพี่เองก็ คงจะต้องแบบ มาส่งแบบน้องแบบ ได้แค่ตรงนี้แล้วก็ จะเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเพลงที่เราร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยว่า แบบเก็บมันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็ขอให้น้อง เดินทางสู่สุคตินะครับ